I won't lie down and I won't, oh, oh, I won't lie down and I can't do this without you. I won't lie down and I won't.
ยินดีต้อนรับพลพรรคหงส์แดงลิเวอร์พูลแฟนคลับ วันนี้มาพบกับข่าวข่าวลิเวอร์พูล สวัสดีครับพบกับสรุปข่าวลิเวอร์พูลเราเริ่มต้นกันที่ อัปเดตอาการบาดเจ็บของซาลาห์เจอร์เก้นคล็อปแจงหลังบังโมเดี้ยงเกมชนะไบรตันเจอร์เก้นคล็อปนะครับเจ้านายใหญ่ของทีมลิเวอร์พูลระบุต่อเนื่องถึงปัญหาของโมซาลาห์หลังจากที่ดาวยิงคนสำคัญบาดเจ็บจนต้องโดนเปลี่ยนตัวออกในเกมพรีเมียร์ลีกอังกฤษนัดสยบไบรตัน สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคม ทีมรองจ่าฝูงในศึกพรีเมียร์ลีกบุกมาเก็บสามแต้มเต็มที่เอแม็กซ์สเตเดียมได้สำเร็จโดยซาลาห์สังหารจุดโทษให้กับทีมชนะไปด้วยสกอร์สุดสวย สองประตูต่อศูนย์ในนาทีที่ หกสิบเอ็ด อย่างไรก็ดีนะครับหลังจากดวลกันต่ออีก สี่ นาทีสตาร์ดังในวัย ยี่สิบเก้า ปีของทีมเยือนก็มีปัญหาการบาดเจ็บและถูกเปลี่ยนตัวออกให้ดิโก้โชตาลงเล่นซึ่งกุนซือชาวเยอรมันก็เปิดเผยกับสื่อหลังจบเกมว่าเกิดอะไรขึ้นกับดาวซัลโวคนเก่ง เราต้องรอดูกันผมคิดว่ามันไม่น่าจะร้ายแรงอะไรคุณจะได้เห็นว่าโมซาลาห์ล้มลงไปนั่งเพราะมีอะไรบางอย่างที่มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์ผมคิดว่ามันเป็นสถานการณ์ก่อนที่เขาจะชักบอลกลับแล้วถูกบล็อก ผมคิดว่าขาของเขาเหยียดออกไปมากเราต้องรอดูกัน ก็บอสออกมายืนยันนะครับน่าจะไม่มีอะไรบาดเจ็บมากนักนะครับเดี๋ยวรอผลสแกนและยืนยันอีกทีหนึ่งนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะติดตามอาการซาร่าอย่างติดขอบแข้งของซาร่าให้เลยนะครับ ไม่ไล่ได้ไงสองกูรูดังวิเคราะห์โกไบตันรอดใบแดงเกมพ่ายลิเวอร์พูลมันต้องใบแดงสองกูรูคนดังของวงการลูกหนังของเกาะอังกฤษลงความคิดเห็นในทำนองเดียวกันถึงจังหวะที่โรเบิร์ตซานเชสผู้รักษาประตูทีมไบรตันรอดพ้นจากการโดนใบแดงจากการปะทะใส่หลุยส์ดิอาซปีกทีมลิเวอร์พูลอย่างจังจนล้มเจ็บในจังหวะที่หงส์แดงได้ประตูขึ้นนำ หนึ่งศูนย์ ก่อนชิวชัยชนะเหนือนกนำดวนไบรตัน สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ เอ แม็กซ์ สเตเดียม เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับซานเชสนะครับถูกมองว่าน่าจะได้ใบแดงเนื่องจากถลันออกมาอัดใส่ดิอาซราวกับเป็นนักกีฬามวยปล้ำแต่หลังจากมีการพิจารณาจาก วี อาร์ ผู้ตัดสินก็ไม่ได้ลงโทษในทวารเจ้าบ้านแต่อย่างใดในจังหวะที่สตาร์ทีมชาติโคลัมเบียปลีเข้าหาฟุตบอลในกรอบเขตโทษที่จูเอลมาติปแอสซิสต์ให้โขกตุงตะข่ายแล้วโดนอัดล้มลง ต่อประเด็นดังกล่าวนะครับการีเนวิลอดีตกองหลังของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็ทวีตข้อความว่าซานเชสน่าจะได้ใบแดงแต่ก็พอจะมองออกว่าทำไมสิงห์เสื้อดำจึงไม่ไล่เขาออกมันน่าจะเป็นใบแดงเนวิลระบุหากนักเตะปะทะนายทวารเท่ากับใบแดงแต่นายทวารปะทะนักเตะไม่มีใบแดงท่านั้นจิมมี่กาลเกอร์อดีตแข้งเซนเตอร์ฮาล์ฟของเรดเมชชีนเองก็ลงความคิดเห็นว่าผมเชื่อว่าเหตุที่ไม่มีการแจกใบแดงเพราะว่ามันเป็นประตูลูกโขกผ่านเข้าประตูไปแล้วมันก็ต้องเป็นใบแดงมันน่าจะเป็นอย่างนั้นแต่การได้ประตูมันก็เพียงพอแล้วที่ไม่โดนไล่ออก พวกเขาแกร่งเกินไปพอตเตอร์รับไบรตันสู้ลิเวอร์พูลไม่ไหว เทียบหงไม่ติดเกรแฮมพอตเตอร์กุนซือของไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนรับสภาพสู้ไม่ได้จริงๆหลังพ่ายลิเวอร์พูลคาบ้าน สองศูนย์ แต่ชมลูกทีมสู้กันได้อย่างสุดยอดอยู่แล้ว เกรแฮมพอตเตอร์นะครับผู้จัดการทีมไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียนยอมรับว่าทีมของตนไม่ดีพอที่จะต่อกรกับลิเวอร์พูลหลังที่ทัพเดอะซีกัสเปิดรังเอเม็กซ์สเตเดียมแพ้กับหงแดง สองศูนย์ ในศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษในวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมาไบรตันออกสตาร์ทเกมได้ดีและกลายเป็นลิเวอร์พูลได้ประตูขึ้นนำในนาทีที่ สิบเก้า จากลุยส์ ดิอาซ ก่อนที่ทีมเยือนจะมาได้ประตูย้ำชัยชนะในนาทีที่ หกสิบเอ็ด จากการสังหารลูกจุดโทษเข้าไปอย่างเฉียบขาดของโมซาลาห์จากการปราชัยในนัดนี้เนี่ยทำให้ไบรตันแพ้ในเกมลีกติดต่อกันเป็นนัดที่ ห้า โดยปัจจุบันพวกเขารั้งอันดับที่ สิบสาม ของตารางคะแนนในศึกพรีเมียร์ลีกโดยมี สามสิบสาม แต้มจากการลงแข่งขัน ยี่สิบแปด นัด เรายังอยู่ในเกมตอนมีสกอร์ตามหลัง หนึ่งศูนย์ หลังจบครึ่งแรกแต่ช่วงครึ่งหลังหลายๆอย่างไม่เข้าทางเราเลยแถมต้องมาเสียจุดโทษอีกผมคิดว่าเรากดดันพวกเขาและปั่นป่วนพวกเขาได้พอสมควรการตอบสนองของเราตลอดทั้งเกมถือว่ายอดเยี่ยม แต่เมื่อเจอกับทีมที่แข็งแกร่งสุดๆมากๆอย่างลิเวอร์พูลแล้วผมว่าเรายังไม่ดีพอที่จะสู้กับพวกเขาเกรแฮมพอตเตอร์เปิดใจหลังจบเกม นี่ขนาดยังพูดภาษาอังกฤษไม่ได้โรเบอร์สันเชื่อดิอาซจะยิ่งโหดไปกว่านี้ เจ๋งกว่านี้ได้อีกแอนดรูโรเบอร์สันแบ็กซ้ายจอมบุกของลิเวอร์พูลฟันธงหลุยส์ดิอาซเพื่อนร่วมทีมคนใหม่สามารถเล่นได้ดีกว่านี้แน่นอนอีกเยอะรับปลื้มไม่น้อยที่เล่นเข้าขากันได้อย่างสุดยอดทั้งที่เจ้าตัวหลุยส์ดิอาซคุยกับตนไม่รู้เรื่องเลย แอนดรูโรเบอร์สันนะครับแบ็กซ้ายคนเก่งของลิเวอร์พูลเชื่อว่าหลุยส์ดิอาซปีกจอมพลิ้วทีมชาติโคลอมเบียที่เพิ่งย้ายมาจากปอร์โต้ในช่วงตลาดหน้าหนาวจะยิ่งทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมมากกว่านี้เมื่อเจ้าตัวสามารถสื่อสารกับเพื่อนๆด้วยภาษาอังกฤษได้รวมทั้งปรับตัวเข้ากับทีมได้แบบ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หลังจากที่ดิอาซโชว์ฟอร์มได้อย่างโดดเด่นและทำหนึ่งประตูในเกมพรีเมียร์ลีกในนัดล่าสุดหงแดงบุกไปพิชิตไบรตันแอนด์โฮฟอัลเบียน สองศูนย์ เมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ถึงแม้ว่าจะเพิ่งมาอยู่กับลิเวอร์พูลได้ไม่นานแต่ดิอาซก็ได้รับคำชื่นชมเป็นอย่างมากกับการสามารถปรับตัวได้อย่างรวดเร็วและทำผลงานได้อย่างน่าทึ่งซึ่งโรเบอร์สันก็มองว่าความยอดเยี่ยมของสตาร์ทีมชาติโคลอมเบียในวัย ยี่สิบห้า ปีจะไม่หยุดแค่นี้อย่างแน่นอน เขาพูดภาษาอังกฤษแทบไม่ได้ด้วยซ้ำเขาไม่เข้าใจสิ่งที่ผมพูดเลยผมเลยต้องพึ่งนักเตะภายในทีมที่พูดภาษาสเปนช่วยสื่อสารกับเขาโรเบอร์สันกล่าวกับ บี ที Sport สื่อกีฬาชั้นนำของอังกฤษผมคิดว่าเขากำลังเรียนรู้อยู่เขากำลังเรียนรู้ภาษาผมต้องการบอลตรงไหนและผมจะผ่านบอลไปตรงไหนในกรอบเขตโทษเราเล่นเข้าขากันได้ดีมาก ความสัมพันธ์กันก็ยอดเยี่ยม และมันจะยิ่งดีกว่านี้อีกเมื่อเขาปรับตัวได้เขาเข้าใจภาษาอังกฤษและคุ้นเคยกับทีมมากขึ้นฮะ Move on แฮนเดอร์สันโวลิเวอร์พูลเล็งเฮในนัดหน้าหลังคำรับไบรตัน เล็งคว้าชัยต่อเนื่องจอร์แดนแฮนเดอร์สันนะครับกัปตันทีมลิเวอร์พูลเป่าประกาศว่าขุนพลหงแดงมองไปที่เกมถึงในนัดหน้าต่อไปแล้วหลังจากการคว้าสามคะแนนได้สำเร็จจากไบรตันด้วยการชิวชัยชนะ สองศูนย์ ในเกมพรีเมียร์ลีกที่ เอ แม็กซ์ สเตเดียมเมื่อวันเสาร์ที่ สิบสอง มีนาคมที่ผ่านมานะครับ ทีมจากเมอร์ซีไซด์ไม่พลาดที่จะบุกมาคว้าชัยชนะเหนือเจ้านกนางนวลไบรตันซึ่งกองกลางดีกรีทีมชาติอังกฤษแจกแจงว่าเพื่อนร่วมทีมทุกคนไม่คิดเสียเวลาฉลองชัยชนะในเกมนี้เนื่องจากหวังเดินหน้าคว้าสามคะแนนเช่นเดิมในการลงเล่นเกมลีกในนัดหน้าเพื่อไล่จี้แมนเชสเตอร์ซิตี้ทีมจ่าฝูงอย่างไม่ลดละเป็นเรื่องที่ดีเสมอที่บุกมาเก็บสามแต้มนอกบ้านได้ไบรตันเป็นทีมที่เล่นฟุตบอลได้ดีพวกเขามีความอันตรายตลอดเวลาและสร้างปัญหากับเราได้หลายครั้งในระยะหลังมันเป็นเกมใหญ่ของเราในวันนี้และเราโชว์ฟอร์มได้ดีมันเป็นฟอร์มของมืออาชีพเราดีใจมากที่เราได้สามแต้มเราคุยกันเรื่องการคว้าแชมป์ทุกสัปดาห์เราใส่ใจแต่กับเกมของเราเท่านั้นและตอนนี้มันก็เป็นเกมต่อไปมันขึ้นอยู่กับความจริงในการทำงานของเราและมองไปถึงการแข่งขันเกมในนัดหน้าเฮนโดเอ่ยกับสื่อโดยลิเวอร์พูลมีคิวลงเล่นกลางสัปดาห์ บุกไปปะทะกับทีมฟอร์มสดอย่างไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลใช่เรากำลังมีผลงานที่ดีอย่างต่อเนื่องแต่เรารู้สึกแบบนี้มานานแล้วเรามีความมั่นใจแต่เราก็รู้ว่าเราทำงานต่อไปได้และพัฒนาให้ดีขึ้นเรื่อยๆ ทีมที่อยู่ในกลุ่มบนตารางคะแนนเช่นเดียวกับเราก็เป็นทีมที่ยอดเยี่ยมเท่านั้นคุณไม่มีทางได้รีแลกซ์เลยคุณต้องผลักดันกันและกันอยู่เสมอเรากำลังทำกันอยู่ในตอนนี้เราจะทำมันต่อไปจนกระทั่งจบซีซั่นลุยส์ ดิอาซเป็นนักเตะชั้นยอดเขาย้ายเข้ามาสร้างผลงานได้อย่างวิเศษเขาครอบครองบอลได้ดีและมีคุณภาพเขาทำงานอย่างหนักและโชว์ฟอร์มให้กับเราได้ดีอีกนัดแดง ผมไม่รู้ว่าในทวารของพวกเขาสมควรได้ใบแดงหรือเปล่าเขาออกมาช้าแต่ลุยส์ ดิอาซก็ทำได้ดีสำหรับประตูแรกมันเป็นประตูที่สำคัญที่เกิดขึ้นอย่างเหมาะเจาะมันเป็นฟอร์มที่ดีสำหรับเขาและทีมคุณต้องยิงประตูเพื่อปิดเกมให้ได้และน่ายินดีที่เราทำได้จากโอกาสการโต้กลับบอกตามตรงว่าเราพอใจมาก นี่คือสรุปข่าวลิเวอร์พูลครับซึ่งเป็นรอบเช้าของวันที่ สิบสาม มีนาคมโดยนัดต่อไปนะครับเราออกไปเยือนไอ้ปืนใหญ่อาร์เซนอลที่เอมิเรตส์สเตเดียมนะครับก็เป็นอีกนัดที่หนักพอสมควรยังไงเราก็ต้องลุ้นและเชียร์ไปพร้อมกันกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลนะครับ ขอเชิญแฟนๆนะครับร่วมเป็นส่วนหนึ่งในการเชียร์สโมสรลิเวอร์พูลสโมสรที่ผู้ท่านรักไปกับชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้เรามาเป็นส่วนหนึ่งในการร่วมเชียร์สโมสรที่เรารักไปด้วยกันนะครับและก็อย่าลืมนะครับกดกระดิ่งและกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานชายผู้บ้าคลั่งลิเวอร์พูลและเดอะค็อปแฟนบอลพันธุ์แท้ที่สำคัญนะครับมือน้อยๆของผู้ท่านมีค่ามากมายต่อพวกเรานะครับอย่าลืมนะฮะกดแชร์ให้เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับแล้วก็กลับมาพบกันใหม่สวัสดีครับ